ข้อ แปดสิบเจ็ด ในอันมาในอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตตรนิกายพร้อมทั้งฎีกาว่าก็ในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคไม่ประสงค์เพียงการเห็นพระรูปของพระศาสดาผู้ยอดเยี่ยมว่าเป็นทัศนานุตริยะที่แท้ทรงประสงค์การเห็นอย่างลงในพระพุทธคุณด้วยความเลื่อมใสอันหนักแน่นมีการเห็นพระรูปของพระองค์เป็นประมุขวงเล็บว่าทัศนานุตริยะ ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำเป็นต้นว่าอานันทเถโรดังนี้ รูปกายของพระศาสดาชื่อว่าทัศนะในบทว่าทัศนานุตริยังนั้น เพราะเป็นพระรูปที่บุคคลพึงเห็นแม้ในบทว่าทัศนานุตริยังนั้นอายตนะคือรูปก็ชื่อว่าทัศนะโดยไม่แปลกกัน ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าจักขุวิญญาเนนะทัตถุงดังนี้ทัศนะอื่นเยี่ยมกว่านี้ไม่มีเหตุนั้นทัศนะนี้ชื่อว่าอนุตตระอนุตตระนั้นแลชื่อว่าอนุตตริยะทัศนะนั้นด้วยไม่มีทัศนะอื่นเยี่ยมกว่าด้วยเหตุนั้นชื่อว่าทัศนานุตตริยะแม้ในอนุตตริยะที่เหลือก็ในนี้เหมือนกันส่วนความแปลกกันดังนี้ ที่ชื่อว่าสวนะเพราะอาจว่าอันเขาฟังคือพระดำรัสของพระศาสดา ที่ชื่อว่าลาภะเพราะอาจว่าอันเขาได้คือศรัทธาในพระศาสดาที่ชื่อว่าสิกขาเพราะอาจว่าอันเขาศึกษาคือศีลสมาธิและปัญญา การปรนนิบัติชื่อว่าปาริจริยาคือการบำรุงความระลึกถึงชื่อว่าอนุสติได้แก่ระลึกถึงคุณของพระศาสดา คำว่าอิทัมปินี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้เพราะไม่แปลกจากคำที่ท่านกล่าวไว้ก่อน สองบทว่าสัตถุทัศนังความว่าเหมือนพระอานนทเถระได้การเห็นพระศาสดาอันมีความเลื่อมใสความภักดีและความสนิทสนมเป็นเบื้องต้นบทว่าสิกขาตยังความว่าศึกษาไตรสิกขาอันเป็นบุรพภาคสองบทว่าตังทัศนังความว่าเจริญวิปัสสนาอันเป็นไปโดยมุขคือทัศนะแท้จริงกัลยาณปุถุชนเจริญวาระแห่งวิปัสสนากระทั่งอนุโลมญาณโดยมุขคือทัศนะก้าวลงสู่ภูมิแห่งอริยะที่แปดในลำดับอนุโลมนั้นได้ทัศนะแล้วชื่อว่าทำตนให้ถึงมรรคทัศนะที่เป็นไปเบื้องหน้าแต่นี้ชื่อว่าทัศนะแท้จริงทัศนะอันเป็นเดิมชื่อว่าทัศนานุตริยะเพราะเป็นเหตุแม้แห่งการเห็นสัจจะแม้ในอนุตริยะที่เหลือก็ในนั่นกัลยาณปุถุชนทำญาณอันมีอนุสติเป็นอารมณ์ให้เกิดขึ้นด้วยสามารถระลึกถึงพระพุทธคุณโดยในเป็นต้นว่าอิติปิโสภควาดังนี้แล้วทำญาณนั้นให้เป็นปทัฏฐานเจริญวิปัสสนาอยู่ พระอรรถกถาจารย์ก็กล่าวว่าเจริญวิปัสสนามีความระลึกถึงวงเล็บเป็นอารมณ์ดังนี้